สวัสดีครับคลิปนี้จะพามารีวิวบ้านพักอาศัยด้านหลังผมนะครับ เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตามผมเข้ามารับชมได้เลยครับ นี่เป็นโซนหน้าบ้านครับ นี่สวยงามเลยครับ นี่เดี๋ยวพาไปรับชมด้านข้างบ้านครับ ก็กำลังเก็บของนะครับกำลังเก็บของ ไปอีกสายงานหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพามารับชมด้านหลังนะครับ พอดีน้องอาบน้ำครับเปิดเสียงเพลงครับอาจจะไม่เดินเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นโซนด้านข้างบ้านครับนี่ เหลือทั้งสีครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บกับ ออฟฟิศเราแล้วนะครับนี่สวยงามครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็กว้างครับสำหรับโถงด้านข้างบ้านของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปชม ด้านหน้าบ้านครับแล้วก็เข้าไปรับชม ภายในตัวบ้านได้เลยครับเดี๋ยวตามผมมารับชมได้เลยนะครับสำหรับภายในตัวบ้านของเรานะครับ นี่เป็น โซนหน้าบ้านครับเดี๋ยวตามเข้ามารับชมภายในบ้านนะครับ คลิปนี้พามารับชมงาน บ้านพักอาศัย1ชั้นนะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังทำความสะอาดรอบบ้านนะครับ อันนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับ สวยงามเลยทีเดียว เป็นโซนด้านข้างบ้านครับ นี่ สวยงามเลยครับ ไฟกิ่งก็เปิดไฟเทสไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปรับชมภายในบ้านครับ นี่เข้ามาในบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นตู้ควบคุมไฟฟ้านะครับ ห้องโถงใหญ่ครับห้องโถงรับแขกนะครับ โอ่โถงสวยมากๆครับแล้วก็ใหญ่นะครับ นี่จะเป็นห้องนอน1นะครับ3 เมตรคูณ4 เมตรนะครับ นี่ สวยงามครับต่อไปมาดูห้องนอนที่2กันนะครับ ห้องนอนที่2ครับ จะมีอยู่4ห้องนอนครับสำหรับบ้านพักอาศัยหลังนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องนอน ที่3นะครับ นี่ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว1ห้องครับ บัวติดเสร็จเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำครับนี่ห้องน้ำก็มี shower ก้านยาวนะครับแล้วก็ชักโครกนะครับ แล้วก็อ่างล้างหน้านะครับนี่สวยงามครับ ไปดูห้องนอนที่4กันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนออกหลังบ้านนะครับ โซนออกหลังบ้านมีไฟดาวไลท์2ชุดนะครับเดี๋ยวเปิดให้รับชม นี่ไฟดาวไลท์ครับ2ชุดนะครับ สวยงามนะครับ เป็นห้องนอนของคุณพ่อครับนี่ห้องนอนที่4ครับ นี่ไฟอยู่ด้านข้างครับนี่ สวยงามเลยนะครับห้องนี้ก็เล็กนิดนึงครับ3เมตรคูณ2เมตร70ครับ นี่คัตรักสวยงามนะครับ ก็ น่าอยู่ครับบ้านหลังนี้นะครับ ก็ขอให้คุณแม่และน้องสาวครับแล้วก็คุณพ่อครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ โถงใหญ่มากๆนะครับ สำหรับบ้านพักอาศัยนะครับโถงรับแขกนี่ โถงใหญ่เลยครับ ก็ความยาวก็8เมตรครับตัวนี้ก็7เมตรนะครับ7คูณ8เมตรเลยนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ ก็ขอฝากผลงานของพวกเราไว้ด้วยนะครับขอฝากผลงานของพวกเราไว้อีกสักหนึ่งหลังนะครับ ไว้ให้ท่านตัดสินใจนะครับถ้าต้องการให้เราสร้างบ้านให้ก็ทักมาได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้ครับอยู่ที่ตำบลมะลัดอำเภอจางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยเลยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานพวกเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ